เจอกันในตอนหัวค่ำของวันจันทร์ ทุกวันจันทร์เราก็จะมาฟังเรื่องเก่า จะมาเล่าเรื่องตำนานให้ฟังกันครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือว่าหลวงพ่อเดิมพุทธสโร แห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ เอ่ยนามหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพโอ้ยท่านเป็นสุดยอดปรมาจารย์ เป็นสุดยอดปรมาจารย์ในทุกด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางตัววัดปฏิบัติปฏิปทา การเรียนการศึกษาการสั่งสอนพระเวทวิทยาคมต่างๆ การสงเคราะห์ศิษยานุศิษย์การก่อสร้างนะตลอดจนการสร้างวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านสร้าง เป็นวัตถุมงคลซึ่งอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศไทยและบางสิ่งบางอย่างขึ้นอันดับหนึ่งเลย อย่างเช่นรูปหล่อปั๊ม รูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจัดเป็นพระรูปเหมือนปั๊มอันดับหนึ่งเลยของประเทศไทย มีความนิยมสูงสุด มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์หายากสุดแล้วก็ราคาบูชาแพงสุดในอันดับหนึ่งเลยครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิม แบ่งเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ต้อนะพิมพ์ A พิมพ์ B แล้วก็มีรูปหล่อโบราณวัดหนองหลวงอีกอ้าวมาดูวัตถุมงคลอื่นกันมั่ง ประเภทมีดหมอมีดหมอหรือว่าหลวงพ่อเดิมท่านเรียกว่ามีดปราบไพลีนี่ก็อันดับหนึ่งเลยของประเทศไทย มีดหมอของหลวงพ่อเดิมกันและแก้อาถรรพ์แก้คุณไสยต่างๆ แก้คนมีวิชาได้ทุกชนิดทุกประเภท เจอมีดหมอหลวงพ่อเดิมเข้าไปนี่ ผีร้ายพูดผีปีศาจอาวะมงคลเป็นกระเจิงหนีหมดนี่ มีดหมอท่านก็อันดับหนึ่ง ส่วนเรื่องวัตถุมงคลที่เป็นประเภทงาแกะต่างๆ ไม่ว่าจะแกะเป็นรูปนางกวัก รูปพระพุทธ งาแกะของท่านนี่ก็เป็นอันดับหนึ่งอีกเหมือนกันนะหลวงพ่อเดิมท่านชอบเอาเศษงาเนี่ยมาแกะเป็นนางกวักมั่ง เป็นสิงงาแกะบ้าง เป็นพระพุทธบ้าง นางกวักนี่ท่านก็ชอบแจกลูกศิษย์ซึ่งเป็นอิสตรีหรือว่าผู้ที่มีอาชีพทางด้านการค้าการขาย ส่วนสิงงาแกะมีทั้งประเภทสิงกรอบกระจก แล้วก็สิงลอยองค์ลอยตัวนี่มีสัญลักษณ์มีขวัญมีชั้นเชิงช่างการแกะที่เป็นเอกลักษณ์ของสายหลวงพ่อเดิม สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมก็อันดับหนึ่ง นางกวักงาแกะหลวงพ่อเดิมก็เป็นอันดับหนึ่งอ้าวมาดูเหรียญมั่ง เหรียญปั๊มเหรียญคุณพระของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเหมือนกัน เหรียญรุ่นแรกเหรียญแมงกะบี้สร้างในปี 1470 นี่ก็หายากนะครับเหรียญปี 2482 เหรียญรูปไข่พิมพ์นิยม หายากราคาหลักหลายแสนหลักล้านนี่ก็เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเหมือนกัน ก็รวมความว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมให้คำจำกัดความให้นิยามเลยว่าท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์จริงๆมีอิทธิฤทธิ์มีอภิญญาปาฏิหาริย์ปรากฏมากมายเลยทีเดียวแม้ผ้าลอยเท้าของท่านผ้าลอยมือลอยเท้าของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอีกโอ้ วัตถุมงคลท่านหาของแท้ๆได้สักชิ้นหนึ่งนี่ถือว่ามีโชคดีจริงๆครับมีวัตถุมงคลแท้ๆสักหนึ่งชิ้นเนี่ยโอ้โหท่านไปไหนมาไหนรับรองแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่สุดวันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอภิญญาปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเดิม สักเรื่องหนึ่งจากหลายร้อยหลายพันเรื่องจากประสบการณ์หลายร้อยหลายพันประสบการณ์ของท่านนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของให้คาถาด้วยเป็นพระคาถาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพชื่อว่าพระคาถาพระเจ้าซ่อนหา ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมรับฟังได้ในคลิปครับ กล่าวถึงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ท่านนักนิยมพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆจะต้องร้องอ๋อไปตามๆกันเหตุก็เพราะว่าหลวงพ่อเดิมนั้นท่านเป็นพระที่มีอาคมขลังมีพลังจิตสูงยิ่งไปกว่านั้นท่านก็มีบารมีมากแล้วก็เป็นพระอภิญญานั่นเอง เรื่องราวเกี่ยวกับพระคาถาพระเจ้าซ่อนหาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี้ ได้รับการเปิดเผยจากลูกศิษย์คนโปรดของท่านนั่นก็คือคุณประดิษฐ์ลิ้มประยูรคุณประดิษฐ์ลิ้มประยูรเนี่ยท่านเป็นศิษย์คนโปรดของหลวงพ่อเดิมซึ่งก็ท่านก็ทำงานที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่าครฟ.ในสมัยนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าวัดหนองโพอยู่ห่างกับสถานีรถไฟหรือว่ารางรถไฟแห่งหนองโพเนี่ยไม่มากรถไฟในสมัยก่อนเนี่ยนะครับย้อนรอยถอยหลังไปนานมากในสมัยที่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านยังทรงสังขารอยู่เนี่ย รถไฟในสมัยก่อนถือว่าเป็นการเดินทางหรือว่าการคมนาคมที่สะดวกและก็เลิศหรูมากคิดดูนะครับสมัยก่อนถนนสายเอเชียเนี่ยก็ยังไม่ได้มีตัดเหมือนทุกวันนี้รถยนต์ก็จะมีน้อยรถยนต์นี่ต้องมีน้อยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านตลอดจนประชาชนข้าราชการต่างๆเนี่ยถ้ารถไฟตัดผ่านถึงไหนก็เรียกได้ว่าความเจริญก็ผ่านไปถึงนั้นแล้วทีนี้วัดหนองโพกับสถานีรถไฟย่อยหนองโพเนี่ยก็อยู่ใกล้กัน ดังนั้นคนรถไฟหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินรถไฟเนี่ยในสมัยนั้นก็ถือว่ามีหน้ามีตามากเลยทีเดียวครับ คนสมัยก่อน เวลาจะเรียนคาถาอาคมกันเนี่ยการเล่าการเรียนก็มักจะบอกกันปากต่อปากเรียกว่าสืบคาถากันปากต่อปาก ถ้าจำได้ท่องได้ท่านก็บอกว่าผู้นั้นเป็นผู้เรียนที่มีบุญคนนี้มีบุญสามารถจำพระคาถาได้มีสติปัญญาดีเพราะครูบาอาจารย์ท่องปั๊บเนี่ยท่องให้ฟัง2เที่ยว3เที่ยวตัวเองจำได้ต่อพระคาถาได้อ้าวคนนี้เป็นคนมีสติปัญญาดีเป็นคนมีบุญเหมาะที่จะรับการถ่ายทอดพระคาถา สามารถสืบทอดพระคาถานั้นต่อไปได้เรียกว่าการต่อปากต่อคำนี่สมัยก่อนการต่อปากต่อคำเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเล่าเรียนก็สมัยก่อนนี้คนรู้หนังสือก็น้อยตำรับตำราการเล่าการเรียนก็ไม่ได้มีแพร่หลายเหมือนในสมัยปัจจุบันนี้การจะต่อคาถาหรือแม้แต่รวมถึงการต่อวิชาความรู้ต่างๆเนี่ยการท่องจำต่างๆจำบทจำกลอนอะไรจำบทเรียนต่างๆก็จะใช้การต่อปากต่อคำกันเนี่ยไปเรื่อยๆบางคนมีความสามารถทางด้านหนังสืออ่านออกเขียนได้ ก็จะเขียนแต่บางคนเนี่ยใช้อย่างครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ยบางทีท่านก็เรียนหนังสือน้อยแต่ว่าจิตท่านดีท่านก็ใช้วิชาต่อกันนี่แหละครับต่อจากปากของครูบาอาจารย์องค์ก่อนองค์เก่าเล่าลือสืบสานสืบต่อวิชากันมาเรื่อยๆแต่ในสมัยปัจจุบันนี้การต่อปากต่อคำหรือว่าคำว่าต่อปากต่อคำเนี่ยกลับนำไปใช้ในทางเสื่อมคล้ายๆกับว่าแหมเจ้าเด็กคนนี้ต่อปากต่อคำพูดจาเถียงคำไม่ตกฟากไม่มีเคารพไม่มียำเกรงผู้ใหญ่เลยอ้าวก็กลายเป็นคำตำหนิไปนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ฟังเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้การต่อปากต่อคำต่อพระคาถาต่อวิชากันแบบนี้แหละครับปากต่อปาก ไม่มีการจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรหนึ่งเหตุเพราะว่าผู้เรียนลืมพระคาถานี้ก็อีกหนึ่งเหตุเพราะว่าผู้เรียนเนี่ยฟังไม่ชัดหรือว่าจำผิดจำเพี้ยนไปก็ทำให้พระคาถาฟั่นเฟือนเลือนลางไปอีกหนึ่งและเหตุที่ผู้เรียนไม่ได้ต่อปากต่อคำสืบทอดลงมาถึงชนรุ่นหลังอีกหนึ่งเนี่ยก็ทำให้พระคาถาดีๆ คาถาอาคมที่เป็นของโบราณอาจารย์หายไปเยอะหลงลืมไปเยอะสูญหายไปในระหว่างการในระหว่างทางเยอะมากก็เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ มาว่าถึงเรื่องของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพกันต่อในสมัยที่หลวงพ่อเดิมท่านทรงสังขารอยู่เนี่ยการเดินทางไปไหนทั้งใกล้และไกลเนี่ยนอกจากท่านจะมีลูกศิษย์คอยหามเสลี่ยงให้ท่านก็จะมีการเดินทางอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ช้างเป็นพาหนะคู่ใจ ก็หมายความว่าในสมัยก่อนถิ่นฐานบ้านหนองโพก็ดี ตากฟ้าโกรกพระก็ดี ก็จะเป็นถิ่นฐานที่เป็นบ้านป่ามีความอุดมสมบูรณ์มาก ทีนี้หลวงพ่อเดิมท่านเนี่ยสมัยที่ท่านยังแข็งแรงอยู่ท่านก็ออกธุดงค์ พระเกจิอาจารย์ในยุคในสมัยนั้นเนี่ยท่านถือธุดงควัตรเป็นพื้นครับ เพราะเหตุว่าการถือธุดงควัตรเนี่ยเป็นพุทธบัญญัติ แล้วก็เป็น อัธยาศัยซึ่งนิยมสืบทอดกันมาของพระเกจิอาจารย์ในยุคก่อนเก่าทั้งนั้น ด้วยเหตุที่ว่ามีป่ามีเขามากผู้คนน้อย บ้านเมืองยังไม่เจริญถึงในยุคปัจจุบันนี้ ดังนั้นการปลีกวิเวกเข้าไปธุดงค์ในป่าในเขา ก็เป็นการฝึกฝนจิตฝึกฝนใจ เป็นการฝึกปฏิบัติฝึกสมาธิวิปัสสนาแล้วก็ฝึกคาถาอาคมได้ดีอีกทางหนึ่งด้วย หลวงพ่อเดิมท่านเองนี่ท่านก็ชอบธุดงค์เพราะว่าท่านในสมัยแข็งแรงท่านก็แบกกลดเข้าป่าอยู่เหมือนกัน หลวงพ่อเดิมท่านเกริ่นคำกับคุณประดิษฐ์ลิ้มประยูรลูกศิษย์ของท่านว่า การเข้าไปในป่าก็ดี การอยู่บ้านเรือนก็ดี หรือแม้แต่จะหลบภัยอันตรายใดๆ ในเวลาคับขันจวนตัวนั้น โบราณจารย์ท่านให้ว่าพระคาถา พระเจ้าห้าพระองค์นี้แหละ แต่เปลี่ยนรูปไปเป็นอีกแบบหนึ่ง ของโบราณเขาทำเอาไว้ดี ตีราคาเป็นค่ามิได้ นี่ท่านแย้มพรายให้คุณประดิษฐ์ศิษย์เอกศิษย์รักทราบถึงอย่างนี้ คุณประดิษฐ์แกก็ฉลาด แกก็เลยกราบขอเรียนพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นี้กับหลวงพ่อเดิมท่านซะเลยอ่ะหลวงพ่อเดิมท่านก็เมตตาท่านก็บอกว่าอ้าวถ้าอยากได้ก็ให้จดเอา ดังนั้นพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ของหลวงพ่อเดิม จึงมีเนื้อความพระคาถาดังนี้ครับณห้าม โมปิดพุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะ ซ่อนหัว หายตัว ณ บัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ครับนี่คือพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ยิ่งไปกว่านั้นหลวงพ่อเดิมท่านยังพูดต่อว่า เสือมาก็ไม่กลัว ได้เห็นมาแล้ว ได้ทดลองมาแล้ว ซ้ำท่านยังบอกให้คุณประดิษฐ์จดคำพูดนี้ลงไปด้วย อ้าวจดคำพูดที่ว่าเสือมาก็ไม่กลัว ได้เห็นมาแล้ว ได้ทดลองมาแล้ว นี่ก็แปลว่าพระคาถานี้หลวงพ่อเดิมท่านใช้ขึ้น แล้วท่านก็คงจะใช้ทดลองเมื่อตอนเข้าป่า แล้วก็เจอเสือเจอสางที่เป็นสัตว์ร้ายนี่แหละครับ ท่านถึงบอกว่าเสือมาก็ไม่กลัว แสดงถึงอานุภาพพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ ที่หลวงพ่อเดิมท่านเชื่อมั่นแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ท่านเดินธุดงค์เลยทีเดียว พระคาถานี้มีวิธีบูชาดังนี้ ภาวนาให้แน่วแน่ก่อนจะปิดประตูหน้าต่าง เมื่องับประตูหน้าต่างแล้ว ก็เอามือปิดลูกประตูในลักษณะการวาดจากซ้ายไปขวา ภาวนาพระคาถาจะทำให้ขโมยหรือว่าพวกนักตัดช่องย่องเบา มองไม่เห็นช่องทางที่จะเข้าบ้านได้ พระคาถานี้ใช้ภาวนาก่อนนอน ตั้งจิตให้เป็นหนึ่ง เพ่งกระแสจิตเป็นทักษิณาวัตร ทักษิณาวัตรก็คือวนขวาของบ้าน แทนกำแพงแก้ว จะช่วยป้องกันอันตรายจากขโมย หรือพวกปล้นได้ ยิ่งไปกว่านั้นก็จะช่วยป้องกันคุณผี คุณคนคุณไสยแล้วก็อวมงคลต่างๆ พระคาถานี้เวลาจะญาตราออกจากบ้านให้ภาวนา แล้วก็เวลาจะกลับเข้าบ้านก็ให้ภาวนา ภาวนาสัก3คาบ ศัตรูจะมองไม่เห็นเป็นกำบัง แม้จะดักคอยทำร้ายก็ตาม จะเดินผ่านไปได้สะดวก อย่าสงสัย อย่าวิกิตฉา ลองทำดูแล พระคาถานี้แม้จวนตัวจริงๆแล้ว จะหนีก็ไม่พ้น เขาจะทำร้ายหรือไล่มาติดๆ ให้นั่งลง เอามือกำยอดหญ้าแล้วบังต้นไม้ บังเสาหรือบังพุ่มหญ้า กลั้นหายใจไว้แล้วภาวนาพระคาถานี้ให้มั่น พอหมดอึดใจแล้วก็ภาวนาอีก ศัตรูจะมองไม่เห็น เป็นกำบังเอาตัวรอดได้ โบราณอาจารย์เคยใช้กันได้ผลมามากมาย อย่าทดลองเป็นเล่น เวลาคับขันจวนตัวเอาไว้ใช้เถิดประเสริฐนักแล พระคาถานี้เป็นพระคาถาเมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าทรงทรมานท้าวพกาพรหมให้ลดทิฏฐิและยอมรับการเป็นสัพพัญญูของพระองค์ โดยเมื่อท้าวพกาพรหมไปแอบซ่อนณที่ใดของจักรวาล พระองค์ก็ทรงมองเห็นจนท้าวพกาพรหมหมดที่ซ่อน แต่เมื่อถึงคราวของพระองค์ทรงเสด็จขึ้นไปนั่งอยู่บนพระเศียรของท้าวพกาพรหม ท้าวพกาพรหมกลับมองไม่เห็นและยอมแพ้แก่พุทธบารมีในที่สุด พระคาถานี้จึงกำเนิดมาด้วยเหตุหลักการนี้แล พระคาถาพระเจ้าซ่อนหานี้หลวงพ่อเดิมท่านเชื่อมั่น ท่านเชื่อถือเป็นอย่างมาก และที่ท่านให้จดลงไปท้ายคาถาว่า เสือมาก็ไม่กลัว ได้เห็นแล้ว ได้ทดลองมาแล้ว หมายถึงตัวท่านเองได้เคยทดลอง ประสบผลสำเร็จในระหว่างออกเดินธุดงค์และในการคุ้มครองกองเกวียนของท่าน ที่ลอนแรมเข้าไปในป่า เพื่อตัดไม้มาใช้สร้างวัด ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย ท่านจึงมุ่งหมายให้เผยแพร่ และนำไปใช้กันโดยทั่วหน้า ครับพระคาถาดีอยู่ที่จิตดีด้วย พระคาถาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่ดีชนิดที่ไม่ต้องสงสัย ถ้าหากคุณผู้ฟังทำจิตให้ดีนิ่งสงบเชื่อมั่น แล้วก็หมั่นบ่นหมั่นท่องพระคาถาก็ย่อมจะได้ผลดี ดุจดังคำแนะนำของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพทุกประการครับ ขอมอบ